สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเพลงนกสีชมพูนะครับเดี๋ยวครูจะท่องโน้ตให้ฟังก่อนครับนักเรียน โดเรมีโดเรมีโดเรมีเรเรเรซอลลาโดซอลลาโดลาโดเรโดโดโดมากลับบรรทัดที่หนึ่งใหม่โดเรมีโดเรมีโดเรมีเรเรเรซอลลาโดซอลลาโดลาโดเรโดโดโดอันนี้คือท่อนที่หนึ่งเพลงนี้มีสองท่อนต่อไปท่อนที่สองนะครับ มีซอนมีมีเร มีซอนมีมีเรลาโดลาเรโดลาลาโดลาเรโดลา มีซอนมีมีเร มีซอนมีมีเรลาโดลาเรโดลาลาโดลาเรโดลาเดี๋ยวกูจะเป่าให้ฟังให้ดูนะครับเอาเริ่มจากท่อนแรกก่อน เราจะใช้โดสูงซึ่งจะปิดหมดจะเพิ่มลมไปโดเรมีจะเป็นเสียงสูง ต่อไปเป็นท่อนสองนะครับ อันนี้คือนกสีชมพูนะครับนักเรียนวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ